สวัสดีครับ วันนี้ All About Home นะครับ จะมาแนะนำวิธีการซ่อมแซมสนามหญ้านะครับ ที่มีวัชพืชขึ้นเยอะมากนะครับ ก็แล้วก็มีการทรุดตัว วิธีแก้ก็คือ เอ่อ เราทำการโรยทรายหรือท็อปทรายนะครับ แล้วเกลี่ยให้เรียบ แต่ว่าอันเนี้ยผมจะไม่ได้แก้ด้วยการท็อปทรายนะครับ เพราะว่ามันทรุดค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็จะปรับระดับขึ้นมาใหม่นะครับ โดยการเททรายเป็นบล็อกๆนะครับ แล้วก็เอ่อทำให้มันอัดตัวแน่นนะครับ จากนั้นก็จะเอาหญ้ามาปลูกนะครับ สำหรับทรายที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นทรายขี้เป็ดนะครับ การเลือกซื้อหญ้านะครับ ก็ถ้าสมมติว่าปลูกในที่โดนแดดเยอะเนี่ย ก็ปลูกเป็นหญ้านวลน้อยหรือหญ้าเอ่อ พาสพาลัมนะครับ หรือหญ้าญี่ปุ่นครับ ซึ่งใบมันจะเรียวนะครับ เอ่อ มันจะคายน้ำน้อยนะครับ ไม่ต้องการน้ำมากนะครับ แต่ก็ต้อง ต้องอย่าให้แห้งเกินไปนะครับ ส่วนที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นหญ้ามาเลย์นะครับ
ကိုအိမ်နောက်မှာလား ဟမ် ချစ်ကိုအိမ်နောက်မှာလား အဲ့မြက်ပြီးနေပြီ
เนี่ยครับ จริงๆแล้วหญ้ามาเลย์เนี่ยไม่ ไม่ค่อยชอบแดดแรงนะครับ แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่ามันปลูกง่ายวัชพืชไม่ค่อยขึ้นแซมนะครับ ราคาก็ตารางเมตรละ ห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเราจ้างเขาทำเนี่ย ก็จะรวมทั้งค่าหญ้าค่าปลูกค่าปรับทรายอะไรต่างๆเนี่ย ก็ตกตารางเมตรละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ก่อนจะปลูกหญ้านะครับ เราก็จะใช้ดินปลูกนะครับ เอ่อ เกลี่ยไปบนหน้าทรายนะครับ เกลี่ยให้ทั่วๆก่อนนะครับ แผ่นหญ้าที่เราจะใช้ปลูกนะครับ ด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีดินติดมากับรากนะครับ เราก็วางปูทับไปบน เอ่อ พื้นที่ที่เราเตรียมไว้ หลังจากปูหญ้าเสร็จนะครับ เราก็จะเอาทรายนะครับกับดินปลูกเนี่ยโรยทับหน้าอีกที จากนั้นเราก็จะใช้น้ำรดนะครับ ให้ทรายกับดินปลูกที่อยู่บนด้านหน้าเนี่ยซึมเข้าตาม เอ่อ ซอกใบลงไปที่โคน โคนต้นนะครับ ด้านนี้จะเป็นอันที่ปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านแถบนี้ อ่า ก็อยู่ในขั้นตอนการปลูกนะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ เวลา เวลารดน้ำเนี่ย พวก ดินทรายต่างๆเนี่ย ครับ มันจะค่อยๆซึมเข้าไป ที่โคนต้นนะครับ อันนี้นะครับ ผมจะให้ดูบริเวณที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ ก็จะมีพวก เอ่อ หญ้าวัชพืชใบเล็กใบใหญ่ขึ้นแซมเยอะนะครับ แต่ส่วนที่ปลูกใหม่เนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นแปลงหญ้าที่ปลูกใหม่นะครับ เอ่อ ครบ ยี่สิบ วันเนี่ยผมก็จะเริ่มตัดหญ้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าหญ้าเนี่ยค่อนข้างขึ้นแน่นนะครับ ไม่มีวัชพืชนะครับ แต่ก็ต้องขยันดูแล คือถ้ามีวัชพืชก็ต้องพยายามรีบกำจัดออกนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่เดี๋ยวผมอาจจะต้องค่อยๆทยอยทำไปนะครับ เพราะว่า เอ่อ ไม่ได้จ้างใครนะครับ เราก็จะซื้อทราย ซื้อดิน ซื้อหญ้ามาปลูกเองนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าการปลูกหญ้าเนี่ยนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เราสามารถที่จะทำเองได้นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นหญ้ามาเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ทางภาคใต้ก็จะมีฝนเยอะตลอดปีนะครับ แต่ปกติแล้วหญ้าสนามที่โดนแดดได้เยอะเนี่ย เอ่อ น่าจะเลือกเป็นหญ้าพวกหญ้านวลน้อย หรือว่าหญ้าญี่ปุ่นนี่จะดีกว่านะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่ผมเคยปลูกหญ้านวลน้อยเอาไว้นะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยมันค่อยๆทยอยตาย เพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยที่ปลูกบ้านใหม่ๆเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยผมยังดูแลหญ้าไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็เลยเอ่อเอาหญ้ามาเลมาค่อยๆทยอยลงนะครับ เพื่อทดแทนหญ้านวลน้อยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ติดตามชม All About Home นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ